สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกานะครับตอนนี้ สี่สิบสี่นาทีนะครับเราก็จะเดินทาง ไปนะครับที่บ้านลุงหว่างนะครับตอนฝนตกว่า วันนี้ลุงหว่างทำอะไรนะครับเราจะเข้าไปดูนะครับ ตามถนน นะครับก็ยังมีฝนตกแต่เบาๆนะครับ ถนนน้ำในถนนก็จะไหลตลอดนะครับทั้งวันนะครับ จนกว่าจะหมดหมดหน้าฝนนะครับก็จะไหลอยู่แบบนี้แหละนะครับ หัวแล้วแหละ
เออครับปูสบายอยู่เลย
บ่ได้ติดหยังบ่
เออมันจะนั่นอะไร มันติดไปเลยว่าล่ะ แล้วเราแค่ตามนี่
อืม
แล้วเราแห้งแห้งเอาไปแปะแปะเฉย นี่มันมือจับนี่
เขาเอิ้นหยังอันนี้
เขาเอิ้นว่า กระเบื้องเออเหรอ
กระเบื้องพลาสติกบ่
เออกระเบื้องยาง
กระเบื้องยาง
อืม
ติดพื้น
เออ
ติดพื้นฝาโอ้แล้วแล้ว
เออ
ติดมันเบิดอ้อมนี่แหละท่านครับ
เฮ้ยเห็นได้ติดเมื่อนี้เห็นงามแล้ว
ติดอ้อมเอาเฮ้ย งามแล้วนี่
เรียกว่าอะไร
อันนั้นสิเฮ็ดหยังอ่ะนะ
หาตัด อันไหน
อันตัดอยู่นะอันเอาไปแปะอยู่นะ คือบ่แปะลงทางใต้
ตัวไหน
นั่นดิ
โอ้ตัวนั้นอะไรอันนั้นมันคือ
บ่
ว่าเราเอาแหกนี่แล้วนี่
ซ้อนทางใต้
เออเขาตัดตัดเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนี่เลย
อืม
คือมันโถนี่แหละ
ซ้อนทางใต้เลย
เป๊ะเป๊ะเลย
อ๋อมันก็คืออันนี้แหละคันว่าเนี่ยนะ
เดี๋ยว คิดก่อน
อืม
เออแบบมันลงลูกมันไปปูนะ
อืม
นี่เห็นทางได้มาปูมันก็งามเยอะล่ะ นี่ปูมันทับปูนซีเมนต์อะไรนี่
ปูเบิดนี่มันเหลือ
ปั๊บปั๊บ เออเหลือปูนะปูตัวนี้
ยัดนี่แหละนี่แหกน้อยๆนี่
เออ
ยัดใน
แล้ว
บ่ว่าน้อยแล้วเอาขนาดพี่ละ
เออเขาก็เบิ่งตามมันแล้วตามรองมันเลยเขาก็ยัดมันตามรอง
ยัดใน อืม มันอยู่มาดีกว่ามัน
ขนาดเขาปู
อันนี้บริสุทธิ์บ่นี่
ชุดแล้วชุดแล้ว
มันอันนั้นมันจดกันลายไปได้แสนมอง เอาจอดกันระบบเลย
เออเขาจะเอาเนื้อเป็นจอดเดี๋ยวแล้วมันเป็นแผ่นมาแบบนี้
อืม
เดี๋ยวว่าห้าเราแห่เชื่อกันนั่นแหละ
อืม
โอเคแถวนี้มันเลย เดี๋ยวค่อยเอาคลิปค่อยก็มันเกิดขึ้น
อันนี้ก็ปูนะครับปูพื้นห้องโดย เขาเรียกว่ากระเบื้องพลาสติกบ่
กระเบื้องพนนอ
อืม
ว่าเขาเอื้อนเราไม่เดี๋ยว
เขาเขาเอื้อนแต่เก่าน่ะเขาเอื้อน
เขาเอื้อนว่ากระเบื้องอะไรแต่ว่ามันเหนือเสียกระเบื้อง กระเบื้องหยา
เขาเอื้อนเออ
กระเบื้องหยา กระเบื้องหยาเนี่ย
อืม แต่ก่อนเขาเอื้อนสาดน้ำมันเนาะ
เออ
อันนี้มันบ่เป็นสาดน้ำมันมันเป็นลักษณะเขาเรียก
เออเพราะว่าอันนี้มันหนาขึ้นซื้อ
อืมกระเบื้องยางนะครับ
เออกระเบื้องหยานั่นแหละ
นี่นะครับกระเบื้องยางปูพื้น นี่นะครับก็จะสะอาดนะครับ นี่ นะครับปูเรียบร้อยนะครับพื้น นี่นะครับ อืมจะได้การจะสั่นมัน
เออที่การนี้
แล้วก็เอานี้มาเป๊ะเลย
เออมันต้องได้สว่านแล้วก็นั้นไม่
นี่
เออ
ตีตรงนี้
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้พันลูกพันนี่เอาลงมาปิดปิด แต่ที่จริงต้องเอาลงขึ้นนะ
อืม อืม
แล้วปิดไปก็นั้นได้อันนี้รับชีวิตที่
อืม ฝนกำลังตก นะครับโคกหนองนานาลงพลของเรานะครับฝนกำลังตกนะครับ แต่ตกเบาๆสำหรับภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะครับต่อดูตามกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะมีหลายตั้งแต่ จังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬนะครับสกลนคร นครพนม ไปอุบลอำนาจนู่นนะครับ ฝนจะฝนตกนะครับพายุเข้านะครับประมาณเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ระวังน้ำท่วมนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับภัยจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกลมพัดนะครับ พายุนะครับลมพัดพายุ น้ำท่วมนะครับส่วนมากก็จะอุทกภัยจากน้ำท่วมเป็นส่วนมากนะครับ ปีนี้ก็ พายุสำหรับประเทศจีนนะครับ เมืองปักกิ่งนะครับปักกิ่งเมืองหลวง ของประเทศจีนนี้ก็ ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับพัดเอารถเรือ นะครับ ไหลไประเนระนาดนะครับ ไปกับน้ำนะครับหายไปกับน้ำ นะครับก็ดูจากข่าวนะครับดูจากข่าว ดูจากข่าว ตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกไปทำอะไรก็ ช่วงนี้ก็ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนตก นะครับตอนนี้ก็ นะครับว่างๆก็ปูพื้น นะครับปูพื้นกระเบื้องพลาสติกนะครับตอนนี้ เพราะว่าบ้านลุงหว่างก็โอ้ยังเยอะนะครับว่างจาก ทำงานลุงนะครับวันไหนไม่ได้ทำงานลุง
แล้วก็มาทำ
ลุงมีธุระนะครับเราก็เอาเวลา เวลานี้นะครับมาทำบ้านนะครับ
ครับ
ถ้าวันไหนลุงทำงานก็ไปช่วยลุงทำ นะครับถ้าว่างจากงานลุงก็มาทำของบ้านตัวเองนะครับ ทำไปเรื่อยๆตัวนี้ก็อยู่ในระหว่าง นะครับปูพื้น นี่นะครับยังเยอะแยะนะครับ นี่ฝาตัวนี้ก็ยังไม่ติดนะครับนี่ฝา แน่ฝาตัวนี้
ครับเหลือเยอะแยะเลย
นี่นะครับ
อยู่บ้านห้องของน้องตองก็ยัง
ยังไม่ทำนะครับ ห้องน้องตองวันนี้ก็ เอาพื้น พลาสติกนะครับพื้นพลาสติกหรือกระเบื้องพลาสติกเขาเรียกนะครับอันนี้ก็เรียกไม่ถูกนะเพราะมาปู บางท่านบางท่านก็จะว่าเสื่อน้ำมันอันนี้ไม่ใช่นะมันเป็นแผ่น นี่เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ
เขาเรียกว่ากระเบื้องอะไรกระเบื้องยาง
อืม อืมกระเบื้องยาง
เรียกว่ากระเบื้องยาง
นี่นะครับมันจะเป็นแผ่นนะครับด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้ ปูลงแบบนี้นะครับ นี่ ปูแบบนี้ อ่าตัวนี้ก็อยู่บ้านลุงว่างนะครับลุงว่างน้องต้องจะประดง เวลานี้ก็ เวลานี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงเที่ยงกว่า เที่ยงสี่สิบห้าสิบนาทีนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อครับ ขอบคุณนะครับ ฝากพีพีสกินนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ